เปิดตัว iQOO Neo สิบ และ iQOO Neo สิบ Pro คู่หูชิปเรือธงจากต่างค่าย แต่แบตเตอรี่เยอะ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์โดนใจเกมเมอร์เลย iQOO Neo สิบ หน้าจอเป็น AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า นะ มาพร้อมความสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย nit เลย สูงสุด สี่พันห้าร้อย nit อัตรา refresh หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วย ชิปเซ็ตมาเป็น Snapdragon แปด Gen สาม สี่ นาโนเมตรเลย แรมมี สอง ขนาดมี สิบสอง กับ สิบหก รอมมี สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง และหนึ่งเทราไบต์กล้องหลังจัดมาให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มี โอ เอส กันสั่น กล้องที่สอง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้าอีก สิบหก ล้านพิกเซล ตัวนี้แบตเตอรี่ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์และยังรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แน่นอนว่ารองรับ ห้าจี บลูทูธ ห้าจุดสี่ สแกนลายนิ้วมืออยู่บนหน้าจอเลยครับ ตัวนี้มาพร้อม Android สิบห้า สำหรับตัวท็อปอย่าง iQOO Neo สิบ Pro นะครับ ตัวนี้หน้าจอให้มาเป็น AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ยี่สิบต่อเก้า เช่นกัน ความสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย และสูงสุด สี่พันห้าร้อย nit เลย อัตรา refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ตัวชิปให้มาเป็น MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย แบบ สาม นาโนเมตรเลย และมี สอง ขนาด สิบสอง และ สิบหก ส่วนรอมมี สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง และหนึ่งเทราไบต์ส่วนกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มี โอ เอส กันสั่น และ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้ามา สิบหก ล้านพิกเซล ตัวนี้แบตเตอรี่ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เช่นกัน รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รองรับ ห้าจี บลูทูธ ห้าจุดสี่ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเช่นกัน สำหรับราคาที่เปิดตัวนะครับ iQOO Neo สิบ ตัวแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก เริ่มต้น อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท และตัว iQOO Neo สิบ Pro เริ่มต้นนะ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ถ้ามาขายที่บ้านเราก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ